อาตมาก็มีนิทานสอนใจมาเว้าสู่โยมฟังในเวลาตอนเย็น หรือว่าก่อนนอน มันมีสองอ้ายน้อง พ่อแม่ตายตั้งแต่ยังเล็กยังน้อย แต่ว่าก็อยู่สู้ชีวิตนำกันจนว่าเติบใหญ่ บาดที่นี่ผู้พี่ชายนี่ก็เลยคิดว่าสิแบ่งสมบัติให้น้องชายบาดที่นี่ให้อยู่ไผอยู่มัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างเติบโตกันเบิดแล้ว ผู้พี่ชายก็เลือกเอาแต่สมบัติที่มีค่า แล้วผู้พี่ชายก็มอบสมบัติเป็นกระท่อมหลังหนึ่งกับต้นไม้ต้นหนึ่งให้แก่น้องชาย น้องชายก็บ่คิดหยังหลายให้ก็เอา แล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัว ผู้พี่ชายก็ไปได้ภรรยาคนหนึ่ง บ่คันโดนผู้น้องชายก็ได้ภรรยาคือกัน มีฐานะที่บ่ดีคือกัน ฝ่ายน้องชายก็สู้ชีวิตกับภรรยา หาเช้ากินค่ำ หาได้ก็กิน หาบ่ได้ก็อด หลายเดือนต่อมาต้นไม้อยู่หน้ากระท่อมก็ออกผลออกดอกระบาดที่นี่ ก็เฮ็ดให้ฝ่ายน้องชายนี่ดีใจ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆจั่งซี้ก็สิได้กินของหวานๆว่าซั่นเด้ ในหัวคิดน่ะ แต่ว่าก็น่าเศร้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง มันมีนกใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวใหญ่เด้ ใหญ่มโหฬารเลย โดดมาเหยียบกิ่งไม้แล้วก็จิกกินหมากไม้นั่น ก็เฮ็ดให้ฝ่ายน้องชายนี่ หัวเสียจักหน่อยอยู่ แต่ว่าก็ปล่อยนกกินไป ฝ่ายนกก็เลยถามผู้น้องชายเด้ เจ้าเป็นหยังเจ้าคือเหลียวเบิ่งหน้าข่อย พะนะว่า ฝ่ายน้องผู้ชายนี่ก็เลยตอบว่า โอ้ย ก็หมากไม้ผลไม้ที่ข่อยไว้ท่ากิน ข่อยกับเมียข่อย เจ้าก็มาจิกกินเนาะ ข่อยก็เสียดายเป็นธรรมดา นกใหญ่ตัวนั้นก็เลยตอบผู้ชายน้องว่า บ่ต้องคิดมาก บ่ต้องคิดหลาย ข่อยกินของผู้ใดเนี่ย ข่อยบ่เคยกินฟรี พะนะว่า มื้ออื่นให้เจ้าเตรียมกระสอบมา เดี๋ยวข่อยสิพาเจ้านี่ไปเอาทองคำกับเพชรนิลจินดา ว่าซั่นเด้ ผู้น้องชายได้ยินจั่งซั้นก็ไปหากระสอบมา เช้าต่อมานกตัวใหญ่นั่นก็บินโฉบมาคือเก่า แล้วก็บอกให้ชายผู้น้องนี่ขึ้นหลัง เดี๋ยวข่อยสิพาไปเอาทองคำกับเพชรนิลจินดา หลังจากที่ชายน้อยขึ้นหลังนกไปแล้ว นกก็พาชายน้อยนี่โบยบินไปตามเทือกเขาสีน้ำเงิน จนว่าไปฮอดบ่อทองคำเพชรนิลจินดา ชายผู้น้องเห็นบ่อทองคำนี่ก็โอ้ย ดีอกดีใจ สิได้พ้นทุกข์แล้ว ว่าซั่นเด้ นกตัวใหญ่นี่ก็เลยบอกให้ชายผู้น้องนี่โกยเอาเพชรนิลจินดากับทองคำให้ได้พอสมควร ชายผู้น้องก็โกยเอาทองคำเพชรนิลจินดาจนว่าเกือบเต็มกระสอบ แล้วก็เอาขึ้นหลังนกไป นกก็พาโบยบินกลับคืนกระท่อมคือเก่า อันนี้ก็เป็นเหตุให้ชายผู้น้องนี่ กลายเป็นคนร่ำรวยมหาศาล มีคฤหาสน์หลังใหญ่ข้างกระท่อมหลังเก่า ชายผู้น้องก็เลยเอิ้นพี่ชายนี่ให้มาเที่ยวชมบ้าน ที่เป็นคฤหาสน์ ชายผู้อ้ายนี่เห็นแล้วมีความอิจฉาริษยาผู้น้องเด้ บ่คิดว่าผู้น้องสิร่ำรวยมหาศาลแบบนี้ ก็เลยเว้าตรงๆกับชายผู้น้องว่า เอาจั่งซี้ได้บ่ เจ้ามาเปลี่ยนเฮือนกับข่อย ให้ข่อยมาอยู่คฤหาสน์เจ้า แล้วเจ้าไปอยู่เฮือนข่อย พะนะว่า ชายผู้น้องก็บ่ปฏิเสธเด้ ก็ย้อนว่าฮักพี่ชายหลาย ก็เลยยอมตกลง พาครอบครัวไปอยู่เฮือนของพี่ชาย ผู้เฮือนของพี่ชายก็มาอยู่เฮือนของผู้น้อง พี่ชายก็ได้ฟังเรื่องราวจากผู้น้องว่า นกใหญ่ให้โชค สิมีนกใหญ่ตัวหนึ่งนี่มาเกาะอยู่กิ่งไม้ กินหมากไม้ของไทเฮา เพิ่นสิมอบเพชรนิลจินดาให้เฮา พะนะว่า เจ้าอย่าไล่มันเด้อ หลายมื้อต่อมา นกตัวใหญ่ก็บินโฉบมาเว้ยบัดทีนี้ ผู้พี่ชายก็เหลียวมองเห็น เหลียวมองจ้องนกจั่งซี้เด้ จ้องเบิ่งนก นกตัวใหญ่ก็เลยถามว่า แม่นเจ้าจ้องมองข่อยเฮ็ดหยัง เหลียวเบิ่งข่อยเฮ็ดหยัง ผู้อ้ายชายก็เลยตอบว่า ก็เจ้ามากินหมากไม้ผลไม้ของข่อย เจ้ากินแล้วเจ้าก็ต้องมีสิ่งที่ตอบแทนบ้าง พะนะว่า นกใหญ่ตัวนั้นก็เลยตอบว่า ได้ มื้ออื่นให้เจ้าหากระสอบมาเด้อ ข่อยสิพาเจ้าไปเอาทองคำเพชรนิลจินดา ว่าซั่นเด้ว่า ผู้อ้ายชายนี่ก็ฟ้าวกุลีกุจอหากระสอบใหญ่ๆ ชวนเมียหาพร้อม ปรากฏว่าได้ห้าหกกระสอบพุ้นเด้ มื้อต่อมานกใหญ่ตัวนั้นก็บินโฉบลงมาบ้าน ผู้อ้ายชายก็เลยถามว่า ข่อยเอาเมียข่อยไปได้บ่ นกใหญ่ตัวนั้นก็เลยตอบว่า ได้ ผู้อ้ายชายก็เลยดึงเมียขึ้นหลังนก นกก็พาโบยบินไปตามหุบเขาสีน้ำเงิน จนว่าไปถึงบ่อทองคำเพชรนิลจินดา ผู้อ้ายใหญ่เห็นจั่งซั้นกะตื่นหูตื่นตาเด้ กูสิร่ำรวยละโว้ย กูสิร่ำรวยละโว้ย ผู้อ้ายชายก็บอกให้เมียนี่ เอาให้มันได้หลายที่สุด เทิงคู่ก็ฟ้าวโกยเอาเพชรนิลจินดากับทองคำ จนว่าเต็มห้าหกกระสอบ เอาไปขึ้นไว้หลังนก หลังจากเสร็จแล้วนกก็พาเมือบ้าน ก็ย้อนว่าเพชรนิลจินดานี่ห้าหกกระสอบ มันหนัก นกตัวนั้นก็เลยพลิกหลังบัดทีนี้ ดีดผัวเมียให้ตกหลังไป ผัวกับเมียก็เลยตกลงหุบเหว ตายอย่างอนาถพร้อมกับทองคำ เขาก็จั่งว่าโลภมากมักเป็นเหตุแห่งหายนะ เจริญพร